ก็อยากจะแจ้งนู่นแจ้งนี่แหละ ลงบันทึกประจำวันประจำวันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
เหนื่อยเนาะป้า
ค่ะค่ะหนูอะค่ะ คือหนูก็เป็นเพื่อนรู้จักกันนะคะแต่ว่าเขาไม่ถูก
แต่ว่าเหมือนฟังคำพูดด้วยคำว่าพ่อมึงตาย
หนูคือหนูพูดหยอกล้อกันเล่นนะคะ
มันไม่ใช่คำว่าพ่อมึงตาย
เมื่อกี้ก็ผลักลูกหนูเลยรถลูกหนูอะแบบกระจายอะ
ไม่ใช่ ผักแค่ว่า แต่ลูกไปอยู่ข้างในแล้ว แต่คำว่าคำพูดคำเดียว คือว่าพ่อมึงตาย มันมันไม่ใช่เคยหยอกก็ต้องหยอกต้องรุ่นเดียวกัน ไม่ใช่ไปไปหยอกผมคำว่าพ่อมึงตายเนี่ยคำนี้มันเจ็บ
หนูหยอกกันมาตั้งนานแล้วค่ะ
สำหรับผม
หนูเคยคุพูดคุยกัน
คุณหยอกกับคนอื่นคุณไม่หยอกกับผม คุณหยอกกับคนที่ว่าเพื่อนกัน แต่ว่ามันคนละรุ่น มันไม่สมควรมาหยอกว่าพ่อพ่อมึงตาย
เออเออคุยกันได้ไหมตกลง
แล้วสรุปยังไงคุยกันได้ไหมมันพอจะอภัยให้กันได้ไหม
ผมไม่ได้คุย คือว่าคือจบคือเขากลับบ้าน ผมอยากให้เขากลับบ้าน
อ่า
แล้วผมก็อยู่กับส่วนของผม คือไม่ต้องมาสนใจกัน คุณจะกินตรงไหน ก็เรื่องของคุณ แต่ผมก็กินในส่วนของผม
เอาแล้วแล้วแล้ว
แล้วพี่ว่าไง
แล้วพี่ติดใจติดใจตรงไหนมั่ง
หนูติดใจตอนที่ว่าผลักหนู
ผลักแล้วเป็นไรมั่งเป็นไรมั่ง
ไม่ได้เป็นไรแต่ลูกหนูแล้วรถรถลูกหนูเอาแบบกระจงกระจายเลยอะ
ลูกลูกหนูอยู่ไหน
หนูจะเอาลูกหนูนั่งก็ผลัก
ลูกหนูอยู่ไหน ลูกหนูอยู่ยายสั้นเป็นคนอุ้มเข้าไปข้างในบ้าน แล้วคุณจะอยากจะได้เงิน
เอา เอาเอาเอาออกมาเขาก็ยังผลักผลักไอ้รถดีกอะไรอีกแบบเหมือนไม่สนใจหนูก็บอกว่า
ผมจะให้
ลูกนะ ลูกนะ
อยู่นู่นยายสั้นเป็นคนอุ้มเขาเข้าอุ้มเข้าไปในบ้านแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เอ้าตัดมึงอุ้มเข้าไปในบ้านบ่
ไม่แล้วพี่ต้องยังไงต้องการยังไงตกลงว่าจะยังไง
เอาแล้วสรุปยังไงที่ต้องการแบบไหนยังไง
ก็หนูก็ขอไอ้ไอ้นั่นแหละแบบลงบันทึกวันประจำวันไว้ก่อนนะคะ
อ๋อถ้าจะลงก็ลงได้แต่ถามว่า
ลงไว้ก่อนว่าแบบเนี้ยก็ล้าว แล้วก็ไปประพฤติไม่ไม่ควร
อืม ส่วนบุคคล
อันมือนี้นะจากมือนี้ที่คิด ที่คิดจากมือนี้อ้ายที่เบาเด้อจากมือนี้คือ จบ
หนูหนูหนูไม่คิดอยากจะจบกับใครหรอก
จบคือว่า
หนูมาที่เนี่ย หนู
บ่ต้องต้องมาในจุดนี้อีก
น่ะเขาขู่ไหมคะเขาขู่ไหมคะแบบเนี้ย
ถ้าอยากได้เงินอายให้ อ่าถ้าอยากได้เงิน
อยากได้เงินหาว่าหนูอยากได้เงิน
อายสิให้ อายสิให้คือว่า
แล้วคุยกับใครอยู่นะเปิดกล้องอยู่คุยกับใคร
อืม
คุยกับประธานชุมชนค่ะ
อืมวางโทรศัพท์ก่อนได้ไหมอีกข้างนึงก็ถืออุ้มเด็กอยู่อีกข้างก็ถือโทรศัพท์
ไม่เป็นไรก็เพราะว่าหนูอยากให้เขาบันทึกไว้ก่อนค่ะ
คือว่า ถ้าอยากได้เงินจากในจุดนี้คือจบ
ไม่คือถ้าจะไปวันทุกประจำวันจะไปแจ้งความก็ไปสอนอ
อืม
ไปคุยอย่างเงี้ยคือตอนนี้เนี่ยเขาก็เมาอยู่เดี๋ยวก็คือทะเลาะกันอีก
อ่า ทานบอกให้กลับบ้านเดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์ให้ แต่ถ้าหลักอยากไปลงประจำวันก็ไปดีกว่าเนี่ยลูกง่วงแล้วลูกดึกแล้วมันดึกแล้ว ดึกเออแล้วค่อยคุยกัน
ก็กินเหล้าด้วยกันใช่ไหมเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่หนูอ่ะหนูหนูมาของหนูแบบเป็นบางวัน
ก็คือกินเหล้าด้วยใช่ไหม
วัดแอลกอฮอล์ได้
ก็นั่นแหละก็กินเหล้าด้วยใช่ไหมที่มาเนี่ย
ค่ะ
เออ
หายเมาแล้วเดี๋ยวให้ประธานเขามาช่วยคุยช่วยประสานกันให้เดี๋ยวก็ตกลงกันก็ได้
คือคุยไปคุยมาเนี่ยคือจะมาหาเรื่องตำรวจว่างั้น
หาเรื่องคุณอะ
เออ
พวกคุณไม่รับฟังแบบแบบเต็ม
ก็ผมคุยคุณต้องการจะไปลงบันทึกประจำวันเอาคุณบอกจะไปลงบันทึกประจำวันแล้วยังไง
อยู่
ไม่ถ้าเอาง่ายๆคุณพี่อยู่คนเดียวผมผมไม่ว่าอะไรเลยแต่เด็กตอนเนี้ยเด็กห่วงเด็กก่อนดีกว่านะ
ก็นั่นนี่เราอะ
ก็เนี่ยประธานรับรู้แล้วประธานชุมชนรู้แล้วคุณพี่ก็เอาเด็กไปนอน
เนี่ย ก็คุยกับประธานอยู่
เด็กไปนอนเสร็จแล้วคุณพี่ก็ไปแจ้งความประจำวัน
ผลักลบลูกหนูนู่นนี่นั่นอะ
แล้วก็ตกเช้ามาสั่งเมาเดี๋ยวให้ประธานมาช่วยคุยมาประสานกันให้ ห่วงลูกไหมครับเนี่ยห่วงลูกไหมลูกก็พิการแล้วห่วงไหมเนี่ยดึกแล้วเนี่ยหนาวก็หนาวเนี่ยเนาะ
เนี่ยบอกฝั่งนู้นเขาว่ารับผิดเขาก็ขอโทษขออะไรเอ้าแล้วคุณยังยังไงอีก
สรุปแล้วหนูผิด
อ้าวผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดแต่เขาขอโทษแล้ว
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด แต่ว่านะเอาเด็กไปนอนก่อนเนาะดีกว่า
สรุปแล้วหนูผิดนะใช่ไหมพี่ตึง
พักผ่อนก่อนประธานว่าพักผ่อนแล้วไป
หนูไม่ได้เมา หนูไม่ได้เมา หนูกินขี้ไม่ได้หรอกพี่ หวังพึ่งตำรวจ หนูหวังพึ่งประชารัฐประชารัฐประประชาไทย
เอาเองไปอย่างแต่คือว่ากูจะรับผิดชอบ
แต่มาก็เป็น
เอาลูกไปนอนพี่ไป
ก็อยากจะแจ้งนู่นแจ้งนี่แหละ ลงบันทึกประจำวันประจำวันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
มันมีเรื่องประจำวันก็ลงทุกประจำวันถ้ามีเรื่องประจำเดือน
เอาอย่าให้เขาทำอะไรเขาก็บอกเขา
คุณแค่ทำงานไปวันๆเหรอ
ก็บอก
ไปพาลูกไปนอนไปพี่ไปเนี่ย เนี่ยร้องจนหลับเนี่ย
ลูกหนูก็พิการก็เอามาทิ้งไว้ให้หนู
ก็เพราะว่าเขาพิการนั่นแหละ คุณถึงต้องเอาลูกไปพักผ่อน
แล้วคุณทำยังไง
อ๋อ
ถ้าคุณโดนเขาเอาลูกมาทิ้งน่ะ
อ่าแล้วมันเกี่ยวอะไร
คุณเครียดไหม
มันเกี่ยวอะไร
อะไรของคุณ เด็กพิการเนี่ยต้องได้รับการพักผ่อนที่ดีดูการดูแลที่ดี ไม่ใช่มาอุ้มแล้วมากินเหล้าอย่างนี้ถึงเวลานอนก็ต้องนอนเด็กอะ
คุณจะทำได้ไง คุณอยู่ในหน้าที่
เอา
หนูอะมันเป็นแค่สามัญชน แล้วหนูมาเนี่ยหนูมากินกับเพื่อนกับเนี่ย
อากาย กลายมาเป็นทะเลาะ
ก็ดีผมยอม
เพื่อนก็จะมาหา
กับตำรวจเฉยเลย
เรามูกระทือกินผมสั่งมากัด
เรื่องจะตบจะต่อยหนูอ่ะ
มึงไปมึงไป
กูอีก
ไปนอนป้าไปนอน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 
นั่งฟังเฉยๆค่ะ
ผมเข้าใจแล้วทำไมถึงทะเลาะกันอ่ะเข้าใจแล้ว
รู้สึกว่ามันจะพอกันหรือเปล่า
ไม่
หนูว่าหนูยอมเลยว่าเลย หนูว่าว่าเลย
อืม
ว่าหนูไม่ว่าให้ใครแล้วหนูจะว่าเจ้าหน้าที่นี่แหละ
อืม
หนูว่าคนอื่นไม่ได้ หนูว่าเจ้าหน้าที่แหละจะหมิ่นเบื้องสูงอะไรก็แล้วแต่
เบื้องสูงไปแล้ว
หนูจะว่าเลย
พี่ครับ
มีใครช่วยอะไรหนูได้บ้างเนี่ย หนูหอบลูกพิการเนี่ย แล้วหาว่าหนูเมา
เอาก็เราเมาจริงแล้วแหละ
เมาจริง
เออ แล้วยังจะเอายังไงล่ะ
ไม่เอาอะไรหรอก หนูแล้วหนูก็เออ ยังจะมาโดนเพื่อนว่าอีกนู่นนี่อีก
อ่ะแล้วเราผิดไหมล่ะ
ก็ไม่ได้ผิดก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราต้องคุยกัน
ไม่ไม่ไอ้ที่อุ้มลูกมามากินเหล้านี่ผิดไหมเด็กทารกเนี่ย ผิดไหม
เอาแล้วคุณไม่ดื่มเหรอคะ
ไม่ดื่มครับ
ก็ดี
เออ
A few moments later.
หนูตั้งใจว่ามีตำรวจมา ตำรวจดีๆมีไหม
อะไรจะให้ตำรวจทำอะไรก็บอกไปหมดทุกอย่างแล้วคุณก็ไม่เอาทุกอย่างไง
ไป
ตำรวจทำอะไรได้บ้าง
กลายเป็นตำรวจเลวซะแล้ว
ตำรวจทำอะไรได้บ้างคะ
เฮ้ยใครพอจะเกลี้ยกล่อมได้มั่งยายฮะ
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
เด็กร้องแล้วพาไปนอนหน่อยไป
ไม่นอนก็ไม่ยอม
ประธานเขาก็รู้แล้วทะเลาะกับใครเดี๋ยวเขาก็บอกเขาจะรับผิดชอบ
ถ้าลูกคุณร้องคุณก็เอาไปอยู่สถานสงเคราะห์มั่งนะ
อืมเนี่ย
ไม่เป็นไรลูกผมโตแล้วผมไม่ซีเรียส
ก็พอดีผมไม่มีลูกครับ
คนนี้ก็ยังโสดไม่มีลูก
ถ้าคุณจะมีลูกก็ให้ไปอยู่สถานสงเคราะห์นะ
ครับครับครับ
อืม
หนูขออนุโมทนาบุญ ที่หนูโทรมาเนี่ยคือตาลัดอะเขาผลักหนู หนูอยากให้เขามาให้คุณอะมาเตือนเขา
ก็เขาก็รู้แล้วเขาก็รู้แล้วเขาก็บอกเขารับผิดชอบเขา
แล้วแล้วผมก็พูดไปแล้วเขาก็ยอมรับผิด
กูบอกว่ากูรับผิดชอบ
บอกจะเอายังไงแต่ให้ให้สั่งเมาก่อน แล้วค่อยมาคุย
มือค่อยมาเว่า
หนูเมาหนูกินขี้ไม่ได้หรอกพี่
กันมื้ออื่น มื้ออื่นค่อยมาว่าเด้อมื้ออื่น
หนูสิบอกว่าก็ตำรวจรูปล่อ
โอ้ยตำรวจรูปหล่อ
ล่ออะไรก็เอาแตะลูกเอาแต่เมียเจ้าของ
เขาจะ
อืม
ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนอะไรเนี่ย
โอ้ ย
มันดึกแล้วเนี่ยยังตะโกนอยู่
เกิดมาเป็นตำรวจหล่อก็ยากไปเนาะ
คุณไม่ทำอะไรตำรวจเนี่ยนะ
หนูจะทำร้ายตำรวจ
เอาก็ทำนะครับเอา
หนูรักษาทหาร
เอาเลย เอาเลย
จะเอาลูกหนูเป็นทหารหมด
อืมเอาเลยตามสบายเลย
ผลักลูกหนูนู่นนี่นั่นแล้วไม่ให้หนูแจ้งความได้ยังไง
กูผลักลูกมึงลงไหนวะ
เอาก็ ไปเคลื่อนรถอะ
โน่น
คุยยิ่งคุยยิ่งคุยไม่รู้เรื่องเลยไปไป
ไม่รู้เรื่องแล้วเจ้าอะเอาแต่เจ้าอะ
ไปให้เขา
เอาไว้พาพาลูกไปนอนไป
คุยคุยอยู่คนเดียวไปเข้าบ้านเลย
พาลูกไปนอนก่อนเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวมาคุยกับป๋าไหม
คุยยิ่งคุยยิ่งไม่รู้เรื่อง
ประธานเขารู้อยู่แล้วนะเอาเด็กไปนอนก่อนดีกว่าเป็นห่วงเด็ก
ไปบ่าวไป ปิดประตูเข้าบ้านเลย
เอามันไปด้วย
เป็นห่วงเด็ก พอเอาไปไม่ได้ผมจะไอ้นี่แล้วผมจะ
อ้าว เป็นประชาชนราษฎรได้ไง
เฮ้ย
เอาเอาติล่ะเจ้าเก่งอ่ะ
เก่งหรอกผมก็เก่งหรอก
แค่อุ้มเด็กเนี่ยรู้เรื่องไหม
ผมไม่เก่งหรอก
ที่ว่านะพอ
ขอบคุณค่ะท่าน
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีป๋าสวัสดีครับ
ผมเข้าใจ
เดี๋ยวให้ประธานเขามานี่ให้นะป๋านะไปพอแล้วเดี๋ยวแล้วพาน้องไปนอนก่อนดิมันน้ำค้างมันลงอากาศเย็น เดี๋ยวเด็กจะป่วย
ดีนะไม่ชวนกลับ